ชึบของมาแล้วฮะแบมแบมมันคืออะไรกันนะ เปิดดู เรียบร้อยครับ มันก็คือ หน้าตารูปร่างของกระเป๋าคาดเอวนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดข้างในกันเลย แพ็คมาอย่างดีนะ ก็คือมีถุงรองรับไว้วิธีแกะก็เนี่ยตรงนี้เป็นกาว แกะเข้าไป โอเค จากนั้นเราก็ดึงออกมาครับ แทน เป็นอย่างนี้ครับ สวัสดีครับอยู่กับผมกันเช่นเคยครับกับช่อง SNI เล่นอะไรกันดีวันนี้เราไม่ได้มาเล่นนะครับแต่เราจะมาทำการ review เจ้าสิ่งนี้ครับนั่นก็คือ กระเป๋าคาดเอวครับใช้ในการออกกำลังกายนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะน่าจะเป็นออกกำลังกายวิ่งแล้วก็ทำอย่างอื่นได้อย่างสะดวกก็ทำไมต้องมีอ่ะก็มันที่ เป็นกระเป๋าไว้สำหรับเก็บมือถือเก็บของทุกสิ่งทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นกุญแจกระเป๋ามือถือ power bank โทรศัพท์นั่นแหละ นะครับแล้วก็ที่สำคัญเห็นตรงนี้ไหม มันจะมีที่ร้อยหูฟังออกมาครับทำให้เราไม่ต้องถือครับเราก็จะมีมือว่าง นั่นก็คือหรืออีกอย่างหนึ่ง <laughs> เราก็จะมี ไม่ใช่สิมือของเราก็จะว่างทั้งสองมือเวลาเราไปเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็จะแกว่งได้อย่างสะดวกสบายนั่นเองครับโอเคเนื้อผ้าครับเนื้อผ้ามีความยืดหยุ่นนะครับถ้าสังเกตดูตรงนี้ก็จะยืดได้ครับมีความยืดหยุ่นได้พอประมาณเล็กน้อยครับเหมือนกับผ้ายืดนั่นเองครับ รองรับโทรศัพท์มือถือเท่าไหร่ครับ รองรับโทรศัพท์มือถือ หน้าจอตีเป็นหน้าจอแล้วกันก็ 6.3 นิ้วนั่นเองครับถ้ามันเทียบกับอะไรก็คือ Note 8 Note 8 iPhone 8 Plus เลยนะครับประมาณเท่าฝ่ามือนะครับผมจะวัดให้ดูประมาณนี้ นะครับอันนี้ถ้าเป็น6นิ้ว6นิ้วยังเป็น7นิ้วเลยนะเนี่ย7นิ้วเลยนะครับ แล้วก็ มาดูเรื่องของการ สาธิตกันบ้าง สมมุติผมเอา power bank ใส่เข้าไป ปั๊บ เหลือพื้นที่ว่างเลยนะ power bank หน้าจอว่างแน่นอนแล้วทีนี้เอาอะไรใส่อีก power bank เทียบกับเป็นโทรศัพท์มือถือแล้วกันนะครับเพราะว่า คุณจะเอา power bank ไปด้วยเหรอไม่รู้เลย แต่ผมไม่เอาไปก็ ที่สำคัญก็จะมีเนี่ยอันนี้เป็น ถุงน้ำนะ ผมเพิ่งเอาได้มาเลย ผมถุงน้ำปกติมันจะไม่ค่อยพับใช่ไหมมันก็เก็บแบบไม่พับแบบ เอาม้วนแล้วกันม้วนถุงหนึ่งใส่เข้าไปถุงน้ำใส่เข้าไปแล้วโทรศัพท์ ใส่เข้าไปก็จะเป็นตุงๆออกมาอย่างนี้ อ้าวหูฟัง ครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้อยตรงนี้ใช่ไหมครับ ร้อยตรงนี้ หูฟังเสียบเข้าไป มันใส่ค่อนข้างยากนิดนึงครับ ก็หูฟังเดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน หูฟังน่าจะใส่ตรงนี้เนี่ยเสียบเข้าไปเสียบให้เห็นจะๆตรงนี้ครับ เสียบเข้าไปเลยครับ ชึบ เสียบเข้ามาด้านในเป็นยังไง ครับรูแจ็คโผล่แล้วนะ หัวแจ็คโผล่มาแล้วเห็นไหมครับ ดูชัดๆ หัวแจ็คโผล่มาแล้วก็ค่อยๆปรับ ค่อยๆดันครับ ค่อยๆดัน เข้าไปเรียบร้อย เรียบร้อยเนี่ยครับ โอ้จากนั้นก็เสียบเข้ากับ มือถือของเราได้ปกติสายก็จะออกมาอย่างนี้ อ้าว โทรศัพท์มือถือ แล้วก็ ของผมเทียบได้กับขวดน้ำเลยแล้วกัน นะครับขวดน้ำ ปิดกระเป๋า ปิดกระเป๋าเรียบร้อย ชัดเจนข้างนี้มีอะไรข้างนี้ สามารถที่จะใส่ขวดน้ำได้ เห็นเปล่าใส่ขวดน้ำได้ แล้วอีกข้างทางซ้ายนะซ้ายเรานะครับซ้ายกล้องเปิดออกมาตรงนี้จะเป็นคล้ายๆ ที่เก็บกระเป๋ามีช่องตรงนี้สามารถใส่ เงินใส่กุญแจรถ ได้เลยเนี่ยกุญแจรถใส่เข้าไปแล้วนะครับ ปิด ปึ๊บสบายมือ อันนี้สำหรับคนที่ หูฟังไม่ใช่ใช้หูฟังแบบไร้สายนะอาจจะใช้สายก็สามารถทำได้ กันน้ำได้ไหมกันได้นะครับตัวนี้กันน้ำก็ กันน้ำมันก็ไม่ได้กันแบบ กันก็คือการมันซึมกันละอองฝนได้กันเหงื่อได้กัน ฝุ่นละอองได้ก็คือฝุ่นมาแล้วปัดปัดปัดได้เป็นอย่างดีก็กันได้ระดับหนึ่งแหละ แต่ไม่ได้หมายความว่าให้เอาไปจุ่มน้ำนะครับ ก็ทีนี้มาดูเรื่องของ ขวดน้ำตรงนี้ใช่ไหมขวดน้ำ ขวดน้ำมันก็เป็นตัวยืดนะตรงนี้เป็นยางยืดนะ ขวดน้ำ ใส่เข้าไปได้เลยสำหรับคนที่อยากใส่ขวดน้ำเนี่ย เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ชัดเจน ชัดไหม ประมาณนี้ นะครับแล้วก็ ก็น้ำหนัก ใส่เยอะก็หนักเยอะนะครับ น้ำหนักก็จะเพิ่มเยอะโอเคนะครับ ประมาณนั้นใส่เยอะน้ำหนักก็จะเพิ่มเยอะเป็นธรรมดาอยู่แล้ว อ๋อ หลายคนบอกว่า เอ๊ะ แล้วมัน เอวเท่าไหร่ เอวตรงนี้ครับ ตรงนี้ ที่ล็อกข้างหลังนะครับ ไม่ต้องกลัวหลุดนะครับ ใหญ่พอสมควรครับ ประมาณนิ้วครึ่งเลย ตัวล็อก เอาท่านี้ก็ได้ เกือบ2นิ้วนะครับ โอเค ขนาดความกว้างของสายรัด สายก็จะเป็นแบบยืดได้ โอเคนะครับ ปรับได้เท่าไหร่ ปรับได้ตั้งแต่ 25 เอว 25 นะครับ เอว 25 ถึง 40 นิ้วเลยนะครับ รอบเอวนะครับ จัดไปเลยฮะ 25 ถึง 40 นิ้วครับ ก็อย่างที่บอกนี่คือกระเป๋าคาดเอวไว้สำหรับการออกกำลังกายนะครับ เนี่ย ได้ตัวนี้ไปวิ่งได้อย่างสบายเลย แล้วก็ สีมีสีอะไรบ้างครับ สีมีสี ที่รู้นะ ที่รู้ตอนนี้ครับ มันแล้วมันมีสีแล้วมันก็มีลายอีกนะ เอาแค่สีนะธรรมดาแล้วกันนะ สีก็จะมีสีฟ้า สีดำ สีชมพู สีเขียว สีส้ม ใครที่ชอบแบบสีเจ็บๆแสบๆตาก็ลองเลือกกันได้ครับ แต่ โดยส่วนตัวแล้วผมก็สีนี้แล้วกัน สีดำนะครับ ราคาผมได้มานะครับ สั่งจากออนไลน์ด้วย ก็ราคาอยู่ที่ 26 บาทนะครับ ส่วนถ้ามันอาจจะมีความแตกต่างนะครับ ระหว่างช่วงโปรโมชั่นนะครับ แต่ตอนที่ผมกดมาอยู่ที่ 26 บาท ก็ลองดูนะครับ ผมว่าถือว่าคุ้มดีนะ มันก็ทนดีนะหนักดี เดี๋ยวไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้ได้นานขนาดไหนนะครับ ก็ต้อง อาจจะต้องติดตามชมตอนต่อไปหรือคลิปต่อไปครับ ว่าหลังจากที่ใช้งานจริงไปแล้ว มันจะสามารถใช้ได้ทนไหมก็ ถ้าใครมีความคิดเห็นอะไรก็ด้านล่างคลิปได้เลยครับ สามารถที่จะคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นได้ แล้วถ้าใคร ดูคลิปนี้ มันผ่านไปเวลานานแล้ว อยากจะทวงว่าตกลงแล้วมันทนไหมก็ ใต้คลิปได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ สวัสดีครับ แถมแล้วกันครับ แถมตรงที่ไอ้ตรงหูฟัง ตรงนี้นะครับ หูฟังตรงนี้ เวลาเราสอดตรงนี้มัน ผมรู้สึกว่ามันสอดยากเกินไป เวลาจะเอาออกก็เอาออกยากด้วยครับ เห็นไหมโอเค ตรงเนี้ย เวลาจะเอาออกก็ เอาออกได้ยากพอสมควรนะ ต้องดัน เนี่ยก็จะออก ผมใช้แรงพอสมควรนะ มันเหนียวด้วยแหละ แล้วการที่เรา เอาเข้าเอาออกตรงนี้ รู้สึกว่ามันทำให้มันมีรูโหว่ นะครับ มันทำให้มีรูโหว่ตรงนี้ อาจจะไม่คุ้มค่ากับการใช้งาน ผมว่าทางที่ดี ถ้าเราสมมตินะ สายโทรศัพท์มันอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมซิปมันอยู่ฝั่งนี้ครับซิปมันอยู่ฝั่งซ้าย เราจะรูดมาอย่างนี้ ผมว่าเอาแง้มๆไว้ดีกว่า เสียบแจ็คอะไรให้เรียบร้อยกับโทรศัพท์ แล้วก็หย่อนโทรศัพท์เข้าไปนะครับ หย่อนโทรศัพท์เข้าไปเสร็จปุ๊บ ปิดไว้อย่างนี้ดีกว่า แล้วแต่คนชอบนะ อันนี้ก็แนะนำนะครับ ผมว่าดูดีกว่าเยอะเลย เนี่ย ปิดไว้ตรงซิปนี้ ปิดไว้แง้มๆตรงนี้ หลังจากที่เราออกกำลังกายหรือว่า ออกกำลังกายอเนกประสงค์ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือว่าใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะเราก็เลื่อนปิดหยิบทั้งสายทั้งโทรศัพท์ออกมาไอ้ตัวนี้เราก็สามารถที่จะเอาไปทำความสะอาดเสียบไว้ใช้งานต่อได้ แทนที่เราจะมาใช้รูนี้ ก็อันนี้แค่แนะนำนะครับ แล้วแต่ คุณผู้ชมสะดวกแล้วกันครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ